สวัสดีผู้ประกันตนและผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เพจสาระดีดีจะสรุปไทม์ไลน์การจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนรอบ 2 และการยื่นทบทวนสิทธิ์ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันดูนะคะ ค่ะล่าสุดการโอนเงินเยียวยา ประกันสังคมนะคะ ได้อัปเดตไทม์ไลน์ดังนี้ค่ะ วันที่ 27 ถึง 28 กันยายน 2564 โอนเงินมาตรา 33 รอบ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ ค่ะวันที่ 28 กันยายน 2564 โอนเงินมาตรา 40 รอบที่ 1 และรอบที่ 2 ในพื้นที่ 3 จังหวัดก็คือชลบุรี พระนครศรีอยุธยา และฉะเชิงเทราค่ะ การโอนเงินมาตรา 40 รอบ 1 และรอบ 2 ใน 10 จังหวัดแรกนะคะ ที่ตกหล่นค่ะ ค่ะสำหรับวันที่ 30 กันยายน 2564 นะคะ การโอนเงินเก็บตกมาตรา 40 สำหรับผู้ที่โอนไม่สำเร็จค่ะ ค่ะวันที่ 31 กันยายนก็เป็นวันสิ้นสุดการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ ที่ www.sso.go.th ดูก่อนนะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ไหมนะคะ ถ้าเรามีสิทธิ์แล้วนะคะ บางท่านอาจจะเข้าใจว่าการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนั้นใช้ได้นะคะ แต่สำหรับการโอนเงินของประกันสังคมนะคะ ให้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตร 13 หลักเท่านั้นนะคะ ท่านสามารถทำได้ที่ตู้ ATM นะคะ ถ้าท่านมี ATM และทำได้ที่สาขาของธนาคารนั้นๆ และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ที่แอปโมบายนะคะ ในมือถือของเรานะคะ สามารถทำเองได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเรื่อง การผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ แอดมินเคยเจออย่างนี้นะคะ เคยปิดบัญชีธนาคารหนึ่งไปแล้วนะคะ ซึ่งมันผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนเอาไว้ แต่ว่าทางธนาคารไม่ได้ยกเลิกให้เรานะคะ เราก็เข้าใจว่าธนาคารที่เรามีใช้อยู่ทุกวันนี้มันสามารถผูกพร้อมเพย์โอนเข้าได้เลยนะคะ แอดมินก็รอเงินจน10 กว่าวันไปแล้วเอ้าก็ยังไม่เข้านะคะ ก็ไปเช็คสิทธิ์ดู ที่เว็บไซต์ของประกันสังคม ปรากฏว่าเรามีสิทธิ์นะคะ เขาแจ้งว่าให้เราไปผูกพร้อมเพย์ เราก็ไปที่ธนาคารที่เรามีสิทธิ์นะคะ เขาก็บอกว่าพร้อมเพย์เราติดอยู่ที่ธนาคารเดิมนะคะ เราต้องไปยื่นนะคะ ให้ยกเลิกพร้อมเพย์ธนาคารนั้นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาผูก พร้อมเพย์กับ ธนาคารใหม่ที่เรามีบัญชีนะคะ แล้วเราก็ทดลองโอนเงินเข้าดูนะคะ สัก5 บาท 10 บาทดูก่อนว่ามันเข้าได้จริงไหมนะคะ ทันทีที่มันผูกพร้อมเพย์สำเร็จนะคะ เงินที่ประกันสังคมเราโอนให้เรามันก็จะเด้งเข้านะคะ สำหรับอัปเดตขั้นตอนการยื่นทบทวนสิทธิ์ล่าสุดนะคะสำนักงานประกันสังคมชี้แจงการยื่นทบทวนสิทธิ์การรับเงินเยียวยาของผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 นะคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ ได้มีการขยายเวลาแล้วนะคะ ค่ะ เฉพาะผู้ที่ได้สถานะนะคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ เช็คสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะหรือที่เว็บไซต์ www.sso.go.th และนะคะ โทรสอบถามที่สายด่วน 1506 นะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องมีการนะคะใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลักของตัวเราเองนะคะ ค่ะสำหรับแบบฟอร์มการกรอกการยื่นทบทวนสิทธิ์ในมาตรา 33 39 และ 40 นะคะ สามารถโหลดได้ตรงนี้เลยนะคะที่ เว็บไซต์นะคะคลิกแล้วก็โหลดขึ้นมาแล้วก็มาเขียนนะคะแล้วก็ไปยื่นด้วยตัวเองนะคะที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านค่ะ สำหรับเงื่อนไขผู้ที่สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะคะมีดังนี้ค่ะ มาตรา 33 นะคะผู้ประกันตนที่อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบ จากมาตรการของรัฐในพื้นที่ 29 จังหวัดเยียวยาใน 9 ประเภทกิจการนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแอดมินจะ ใส่ลิงก์เอาไว้นะคะว่ามีกิจการอะไรบ้างนะคะที่สามารถ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ค่ะค่ะสำหรับมาตรา 39 นะคะ ผู้ประกันตนที่มีฐานะทางทะเบียนเป็นผู้ประกันตนใน 29 จังหวัดนะคะเยียวยาภายในเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ สำหรับผู้ประกันตน มาตรา 40 ใน 13 จังหวัดแรกนะคะที่สมัครภายใน 31 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ ที่จ่ายเงินสมทบภายในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะนี่คือเงื่อนไขของมาตรา 40 ค่ะสำหรับ 16 จังหวัดหลังนะคะ ที่สมัครและชำระเงินนะคะภายในวันที่ 3 สิงหาคม 2564 นะคะอันนี้คือเกณฑ์คนที่มีสิทธิ์นะคะแต่ว่าไม่ได้สิทธิ์ก็นำเอกสารไปยื่นทบทวนใหม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นการผิดพลาดของระบบ AI นะคะที่ประเมินผล ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพจสาระดีๆ by Ooy travel นะคะจะนำข้อมูลข่าวสารดีๆจากประกันสังคมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบก่อนใครนะคะเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ